สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ Vertex Clinic อีกแล้วนะคะ สวัสดีวันเช้าวันเสาร์ค่ะ สวัสดีตอนใกล้ๆ สิบเอ็ดโมงนะคะ เมื่อกี้เราไลฟ์ไปให้ดูกันแล้วนะคะว่าคนไข้เสริมจมูก เอ้ย แก้จมูกนะคะ เอาในห้องผ่าตัดตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคนไข้กันว่าหลังแก้จมูกไปเป็นยังไง ความรู้สึกตอนขณะทำเป็นยังไงนะคะ เรามาพูดคุยกันเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามี plan จะทำจมูกจะเสริมจมูก แล้วกลัวว่าเสริมจมูกจะเจ็บไหม อันตรายหรือเปล่าเป็นอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบจากปากคนไข้สดๆร้อนๆเลยนะว่า การเสริมจมูกหรือแก้จมูกนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ โดยเฉพาะมาเสริมที่ Vertex Clinic นะคะ เราใช้เทคนิค V-Active V-Active คืออะไรนะคะ V-Active คือเราจะปั่นเกล็ดเลือดโดยเลือดคนไข้เองนะคะ มารองซิลิโคนทำให้การเสริมจมูกไปนั้นบวมน้อยช้ำน้อยนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่บวมเลยนะคะ มันต้องมีบวมบ้าง แต่ถ้าเสริมที่เรา V-Active นะคะ บวมน้อยช้ำน้อยแน่นอนนะคะ การันตีเลยนะคะเทคนิคนี้นะคะ แล้วคนไข้เคสนี้ใส่กระดูกหลังหูเพื่อกันทะลุด้วยยืดปลายแล้วก็แถมกันทะลุอีกด้วย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคนไข้กันค่ะ คนไข้มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า เป็นไงบ้างคะหลังเสริมจมูกไป
พอใจค่ะ
ตอนทำเป็นไงบ้างความรู้สึก
ไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยค่ะเพราะว่าเพราะว่าคุณหมอมือเบามาก
อืม ไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยใช่ไหม
ใช่แล้วคุณหมอแบบละเอียดมากเลยการเหลาซิลิโคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอออ๋อมีคนบอกว่าขอเพิ่มเสียงนิดนึงได้ไหมคะ
ละเอียดมากเลย ค่ะค่ะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะ
อ่ะ เออ คุณหมอละเอียดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอทำละเอียดมากเลยค่ะแล้วก็มือเบามาก
อ่า ขอดูข้างๆหน่อย คุณหมอนะคะ บอกเลยที่นี่เราใช้แบบว่าเทคนิคเหลาแบบเคสต่อเคสเลยเนี่ย ซิลิโคนเหลาแบบเคสต่อเคส เพื่อให้จมูกเนี่ยเข้ากับคนไข้มากที่สุดนะคะ จมูกที่สวยที่ดีต้องเข้ากับใบหน้านะคะ ไม่ใช่ว่าจมูกจะเด่นอยู่ที่สุดของใบหน้านะคะ อันนี้คือคนไข้ติด เอ่อ แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราให้ดูในแต่ละมุมกันนะคะ นะคะ เคสนี้นะคะ เอากระดูกหลังหูมารองปลายนะคะ เห็นไหมคะ นี่ตรงปลาย แล้วก็พร้อมด้วย V-Active ด้วยนะคะ เสริมจมูก V-Active ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ คนไข้บอกว่าไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
นี่ กับฟันคุดอะไรเจ็บกว่าคะ
คอนคุ
ฟันคุดเจ็บกว่านะคะ นี่นะคะ ใครที่แบบว่ากังวลใจในเรื่องการเสริมจมูกกลัวจะเจ็บกลัวจะอะไรต่างๆเนาะ ไม่เจ็บเลยนะใช่ไหมคะคนไข้
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ อยากบอกอะไรคนที่อยากเสริมจมูกไหมคะ
ก็คือแนะนำเลยค่ะว่าที่นี่
แนะนำเลยเนาะ
ใช่ปังจริง
ปังจริง เราศึกษาอยู่นานไหมคะก่อนจะแก้
ๆ ก็นานค่ะเลือกมาหลายคลินิกค่ะก็ได้ที่นี่
อืม นี่อยาก
ค่ะ
อยากรู้ว่าทำไมเราถึงแก้คะ เล่าหน่อย
คือคือของเดิมอะค่ะที่จริงแล้วเราเสริมมาได้ไม่นานแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนปลายเริ่มบาง
ปลายเริ่มบาง
ใช่แล้วก็เห็นสันที่แบบชัดเจนมาก
มากไปเนาะ เป็นแท่งลงมาเลย
ใช่ ใช่รู้สึก ไม่เข้ากับหน้าด้วย
ไม่เข้ากับหน้า
อืม
นะคะ แล้วหลังที่เราเห็นแว็บแรกแท่งใหม่เป็นไงคะ
รู้สึกแบบหน้าหวานขึ้นใช่ <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าคุณหมอทำให้แบบ
หวานขึ้นเนาะ เพราะมันไม่แข็งเหมือนเก่านะคะ
slope แล้วก็
คุณหมอเอ่อตั้งใจมากพิถีพิถันเหลาซิลิโคนแบบเคสต่อเคสเนาะ
ใช่
แล้วก็เติม เอ่อ กระดูกหลังหูพร้อม
แต่งตา
V-Active แต่งปลายให้ปลาย slope พุ่งขึ้นสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราหลังจากแกะผ้าเดี๋ยวเราจะพามาดูกันอีกทีเนาะว่าทรงของ อ่า คนไข้ชื่ออะไรนะคะ
นุชค่ะ
อ้าว หลังจาก หลัง หลังจากแกะผ้าแล้วคน คนนุชจะจมูกจะปังขึ้นมากแค่ไหนสวยมากเพียงใดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาติดตามคุณนุชกันให้ทุกคนดูนะคะ ว่าหลังถอดผ้าแล้วจะสวยมากขึ้นเป็นไงอาการจะเป็นยังไงเนาะ ใครที่สนใจเสริมจมูก V-Active นะคะ สามารถ inbox เข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ เรามีตอบกันทุกวันเลยนะคะ และคิวคุณหมอก็แน่นทุกวันนะคะ อยากสวย อยากแก้จมูก อยากปรับเปลี่ยนโครงหน้าทักได้เลยนะคะ ที่ Vertex Clinic ค่ะ วันนี้ขอบคุณคนไข้มากเลยนะคะ ที่ให้เรามารีวิวการเสริมจมูกกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ให้คนไข้ไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวคนไข้จะ อ่าบวมไปมากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้คือไม่บวมเลยนะคะ หลังทำนะคะ หลังทำเสร็จทันทีนะ ให้ดูเลยนะคะทุกคน นี่คือเสริมจมูกเสร็จทันทีนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำอย่างที่คิดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เสริมจมูกที่ Vertex Clinic โดยเทคนิค V-Active Nose นะคะ สวยมากปลายหยดน้ำแบบสุด ปังสุดปังมากค่ะเคสนี้ สนใจทัก inbox เลยนะคะ โอ้โห คนเข้ามาดูเรื่อยๆเลยพอเราจะไป <laughs> นี่ให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ เสริมจมูกนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องดมยาสลบนะคะ อันนี้กินยานอนหลับไหมคะ หรือว่า
ไม่ไม่ค่ะฉีดยาเลย
ไม่เนาะ กินฉีดยาชาเฉยๆนะคะ เทคนิคฉีดยาชานะคะ สวยปังมากค่ะทุกคน เดี๋ยวให้คนไข้ไปพักผ่อนกันดีกว่านะคะ วันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามีเคสทำตาสองชั้นต่อ ใครสนใจอยากดูรีวิวเคสทำตาสองชั้น หรืออยากรู้การทำตาสองชั้นเป็นยังไงเนาะ กดติดตามไลฟ์ไปเลย เดี๋ยวแอดมินมาไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆเลยจ้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณคนไข้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ